ที่หนึ่งบางบ่อครับ
สบายใจไป
ที่สองสำโรงใต้ครับ
ไม่ต้อง โอเคพี่
ที่สามสำโรงเหนือครับ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ ที่สามบางปูครับ และที่สี่พระสมุทรเจดีย์
เดี๋ยวขออนุญาตครับเฮ้ยบางบ่อเอาตังค์มาคืน ถ่ายรูปเฉยๆ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเพราะว่า ท่านผู้ว่า
เข้าที่สองใครเข้าที่สองยกมือ สำโรงใต้มาพี่ชาติให้ด้วย เอาบางบ่อ ว่าไปแล้วไอ้ตัวเล็กนี่ยิ่ง แม่แล้วชอบแดดก็ไม่บอกบางบ่อไปคน 1,000 บาทเฮ้ยให้ผู้หญิงเขารับตังค์ ถ่ายรูปเฉยรางวัลจากพี่ชาติก่อนแล้ว แล้วใครเข้าที่สองใครเข้าที่สองยกมือ สำโรงใต้มาพี่ชาติให้ด้วย เอาบางให้แชมป์
พร้อมแล้ว ลงไปวอร์มได้ครับเพื่อทำการแข่งขันใน ครึ่งหลังนะครับ
ณเดชน์
เจ้าหน้าที่ครับ
น่าเสียดาย
เอาให้ถึงลูกเอาให้ถึงเอาให้ถึง
เอาให้ถึงนะ
เด็กนิดนึงเอาให้ถึงเอาเมืองเอาให้ถึงลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาให้ถึงเส้นชัยเอา
นี่ ที่แน่ๆพี่ครับ
ให้ถึงโอเคครับ สมศรีครับนักกีฬาครับ
พี่ชาติที่แน่ๆบอกว่ารักเมียรักเมียเททิ้งเลยโอ้ยงามไส้ บอกว่ารักกูเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงพูดเลยมึงทิ้งกูทำเหี้ยอะไร
เจ้าหน้าที่ครับ
ได้ยินเลย
เจ้าหน้าที่ครับช่วยกันยก
มนทา มาบางพลีฮะโอ้โห พี่คมแกนนำเลยนี่หว่าเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วฮะแม่ตัวเต็งนี่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาลงไปแล้วพี่แต่ลงเอา
เอา ลงเอาลง เอา เททิ้ง เททิ้งยังไงเรียบร้อย บางบ่อ เอา
เอาแล้วฮะแม่ตัวเต็ง
เอาแล้ว เททิ้งยังไงเอาเรียบร้อย บางบ่อ เห็นเลยบางบ่อ เห็นเลยบางบ่อ เป็นแชมป์เก่าครับเป็นแชมป์เก่า ณเดชน์ ผู้กำกับ ผู้ชายเสื้อดำสูงปิ๊บ ผู้หญิงเสื้อลายพิกคู ในชุดของโกโกวา คู่นี้ของสาว รอเล่นนะรอเล่น นี่ครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้กำกับธนูเพชร นะครับนี่เป็นประเภทสุดท้ายนะ ที่หนึ่งรับไปเลย 5,000 บาท แม่ใจ ร้ายเม็ดเข้า เส้นชัย
ไปตัว
เอาละออกมาละ
ลูกที่8
มาตอนนี้บางเสาธงตัวเต็งจะกับบางบ่อเป็นไง บางเสาธงบางบ่อบางเสาธงบางบ่อแบบบางบ่อเสาธง ไปแล้วแม่จอ พระประแดง
ครับสำโรงเหนือครับ
พระประแดงพระประแดงกับสำโรงเหนือ
พระประแดงก่อนพระประแดงก่อนพระประแดงก่อน
ไม้สองก็เป็นไม้ที่เรา เป็นกระบอกตั้งด่านของเราเองนะ ขึ้นมา ไม้ที่สาม
เริ่มเลยครับเมืองสมุทรปราการสำโรงใต้บางบ่อ บางเสาธงบางปูพระสมุทรเจดีย์พระประแดงและสำโรงเหนือครับ
มาแม่บ้านมา
ลูกที่8นะครับอย่าลงลูกนะ
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ พระสมุทรนี่ไม่ต้องกลัวครับ
มาที่โค้งสุด
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพระสมุทรนะ ลูกนี้ยังไง ไปแล้วไปแล้ว มาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพระสมุทรนะ ลูกนี้ยังไง
ผมเป็นห่วงนักกีฬามากกว่า
ที่สำคัญนะพระสมุทรเจดีย์มีข่าวดีบอกครับ
พี่มาเปลี่ยนไมค์ให้หน่อยได้ไหมพี่ไมค์ไม่ค่อยดังเลย ขอเลยครับขอเลยครับ ขอเลยครับ
ช่วยดูเพื่อนข้างเคียงไปก่อนเลยนะครับว่า
ขอเลยครับใช้8ลูกครับ
กติกาอะไรบอก
ขอความกรุณานิดนึงครับนั่งข้างบนก่อนครับแป๊บเดียวไม่นานไม่นาน
ตอนหลังนะครับ
ทีสักครู่เดียว
ขอความร่วมมือหน่อยครับ เนื่องจากใช้เวลา รถตู้ครับรถตู้ไปไหนครับ
บางแก้วครับ
หมายสี่นะ เชิญอาจารย์หมูครับ
อาจารย์หมูเชิญนะ นัก
นั่งไม่ได้เลยครับ ต้องใช้รถใครครับ รถใครครับ รถตู้ครับของใครครับครับต้องออกหมดเลยครับรถตู้ใครใครขับรถตู้ครับเชิญครับเอาออกเลยครับ
นักกีฬากองเชียร์ของบางเสาธงครับ ลูกที่ผมยืนอยู่ และทีมสุดท้ายสาขา
สาขาอยู่ไหนครับสาขาตรงนี้เลยครับ มา